สิ่งที่หลายคนอาจไม่ทราบเกี่ยวกับการใช้ spellbook หรือการใช้หนังสือเวทมนต์ในเกม Castlevania Harmony of Dissonance นะครับ ท้าวความคุณผู้ชมงี้ก่อนว่า เวลาคุณผู้ชมจะใช้หนังสือเวทมนต์นั้นๆ ให้เข้ามาที่ spellbook นะครับ เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมปรับ on ที่หนังสือเล่มนั้นๆ ได้เลยนะครับผม แต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าเอาเข้าจริงๆแล้วมันมีวิธี สวมใส่ spellbook ที่ง่ายกว่านี้ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามาเปิด on off แบบนี้นะครับผม อันดับแรกให้คุณผู้ชมเลือกไปที่ spellbook เล่มใดก็ได้ก่อนนะครับ อย่างเช่นจะเป็นไฟน้ำแข็ง อะไรประมาณนี้แหละครับผม และคุณผู้ชมปรับเป็น off เอาไว้นะครับ สมมติว่าผมเลือกเป็นไฟเอาไว้นะครับผม แล้วทีนี้ถ้าคุณผู้ชมกด LR พร้อมกันแล้วกดลงนะครับ นี่คุณผู้ชมก็จะสามารถใช้อาวุธพิเศษร่วมกับหนังสือไฟได้เลยนะครับผม แต่ถ้าคุณผู้ชมกด LR แล้วลงอีกทีนะครับ ก็จะเป็นการใช้อาวุธพิเศษตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ชมดูละกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมใช้ไบเบิลเนี่ยที่เป็นอาวุธปกตินะครับผม แต่ถ้าผมกด LR พร้อมกันแล้วลงนะครับ นี่ ก็จะเป็นการใช้อาวุธพิเศษ พร้อม spellbook ที่ผมได้ตั้งค่าเอาไว้ตามที่คุณผู้ชมเห็นนี้เลยนะครับผม และการกดแบบที่ 2 นะครับ สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมใช้ หนังสือธาตุนั้นๆอยู่นะครับร่วมกับอาวุธพิเศษนั้นๆเนาะ แล้วทีนี้คุณผู้ชมกดขึ้นค้างไว้แล้วกด LR เลยครับ นี่คุณผู้ชมก็จะสามารถเปลี่ยนหนังสือจากไฟเป็นหนังสือแบบอื่นได้นะครับผมนี่ฮะอย่างเช่นไฟเป็นอย่างนี้ ผมจะใช้ให้ดูนะครับ นี่และทีนี้ผมกดขึ้นแล้วก็ R นะครับเป็นน้ำแข็งปุ๊บ นี่ฮะตามนี้เลยครับผม นี่ก็คือการกดปุ่ม shortcut ในการใช้ spellbook ที่หลายคนอาจไม่ทราบนะครับผมลองไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ครับผม